เอานี่นะครับทีมงานนะครับทำความแกงไส้เลื่อนทีม อันนี้พี่แต๋ว พี่โหนง พี่เดียว แล้วก็คุณต้อม สายยาง
ไปไปจบงานแล้ว
ไป
จบงานโดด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 จบงาน
กลับมาได้แล้วใครจะจ้างจ้างได้นะครับ
จบงาน
แต่ทำใจนิดนึง
เดี๋ยวผมจะมา <coughs> สรุปจบนะครับ ขั้นตอนการรับงานทำความสะอาดบ้านนะครับ ถามว่าทีมงานของผมเนี่ย รับทำความสะอาดเนี่ยทำกันแบบไหนมีขั้นตอนยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปดูพื้นที่แล้วก็เนื้องานก่อนนะครับ ปัญหาของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วบ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้หรือบ้านปูนต้องดูลักษณะของบ้านนะครับ แล้วก็มีน้ำไหมมีไฟฟ้าใช้หรือเปล่านะครับ อุปกรณ์ในการใช้งาน แต่ละจุดมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างบ้านผมนี่นะครับ ให้ดูนะฮะ นะครับ เป็นบ้านไม้นะครับ บ้านไม้สองชั้นนะครับ ซึ่งถามว่า ลักษณะของบ้านเนี่ยนะครับ มันเริ่มแรกเลยคือไฟฟ้าไม่มีนะครับ เนี่ยไฟฟ้ามันจะมีเสาไฟนะฮะ คือไฟฟ้าเนี่ยโดนตัดนะครับ โดนตัดแต่ว่ามีหม้อเกษตรก็เลยต่อหม้อเกษตรเข้ามานะครับ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำไม่มีน้ำใช้ก็คือมันไม่มีประปา ก็ต้องใช้วิธีการลากน้ำนะครับ บางที่ถ้าอยู่ในเขตเทศบาลก็สามารถที่จะขอน้ำของเทศบาลได้นะฮะ ถ้ามีที่เก็บนะ ก็ต้องมีถังเก็บอีกนะครับ ทีนี้ก็ต้องใช้ ปั๊มในการฉีดนะครับ ต้องดูความเหมาะสมด้วยแล้วต้องซ่อมบ้านหรือเปล่า ถึงขั้นรีโนเวทไหมนะครับ แต่อันนี้ก็คือแค่ทำความสะอาดนะครับ การทำความสะอาดก็จะมีสองอย่าง ทำความสะอาดบ้านที่เป็นบ้านไม้อย่างเงี้ย ก็จะมีปัญหาเรื่องของปลวกนะครับนะฮะ ปลวกเยอะนะครับ กินไปบางส่วนเราก็จะต้องมีการตั้ง อุปกรณ์เนี่ยในการกำจัดปลวกเนี่ยนะครับ ปลวกเนี่ยมันจะมีระยะเวลานะครับ สามเดือนจะฉีดยารอบหนึ่งนะครับ ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณสี่ครั้งถึงจะเอาอยู่นะครับ ถึงจะเอาอยู่ และบางบ้านไหนที่ไม่มีท่อน้ำยาอยู่ใต้ใต้ดินเนี่ย นะครับ ก็จะหนักเข้าไปอีกนะครับ มันก็จะต้องมานั่งดูแลอีกนะครับ แล้วทีนี้ขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับ วิธีการของผมก็คือเราจะต้องเคลียร์อุปกรณ์ทั้งหมดออกมาก่อนนะครับ เคลียร์อุปกรณ์ของใช้ในบ้านที่มันมีอยู่นะครับ จะเป็นรูปถ่ายก็ดีหรือว่าตู้อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องโละออกมาทั้งหมดจากในบ้านนะครับ ไม่ให้มีของไม่ให้มีของอยู่ในบ้านเลยนะฮะ ซึ่งถามว่าทำไมจะต้องเอาออกมา เพราะว่าเราจะต้องฉีดยานะครับ ฉีดยาปลวกนะครับ ให้ให้เอ่อ ทั่วถึงนะครับ ถ้าไม่ทั่วถึงเนี่ย อย่างอย่างบ้านผมเนี่ยมันมีที่นอนวางอยู่กับกับพื้นไม้ มันก็ปลวกกินนะครับ ด้านล่าง แต่ด้านบนก็ยังไม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีนกพิราบนะครับ นกพิราบพอนานๆเข้าบ้านนานๆมีนกพิราบ มีหนู มีงู มีตุ๊กแกนะครับ อันดับแรกเลยถ้าจะให้ง่ายนะครับ ใครที่จะทำความสะอาดเนี่ย ก็คือเราไม่ต้องให้ทีมทำความสะอาดมาทำก็ได้ เราใช้วิธีการวางยานะครับ ในการกำจัดหนูกำจัดแมลงอะไรต่างๆเนี่ยทิ้งไว้ก่อนนะครับในบริเวณบ้านนะครับ เพราะวันวันที่มาทำความสะอาดนะครับ ก็อาจจะมีสัตว์เราเนี่ยนะครับ ตายนะนะครับ ในบ้านเนี่ยเขาก็จะมีทีมงานแล้วก็มาเก็บก็จะง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ไอ้พวกนี้มันจะไปไปอยู่ในตามตู้ตามอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องโละอันไหนมันพังก็ต้องเอาทิ้งนะครับ แต่ก็ต้องตกลงกับเจ้าของบ้านก่อนว่าให้ทำลักษณะแบบไหนของจะเก็บไว้ไหมนะครับ หรือจะให้ทำลายทิ้งทั้งหมดนะครับ มันก็ต้องมาดูอีกขั้นตอนนะครับ ถ้าเป็นสถานที่ที่ไม่สามารถที่จะเอาไปทิ้งทั่วได้ คืออย่างของผมเนี่ยสามารถที่ไปกองทิ้งนะครับ เป็นจุดเป็นจุดได้นะครับ จะขุดหลุมกบหรือเอาไฟเผาอะไรก็แล้วแต่ตามสถานที่ แต่บางที่เนี่ยไม่ได้ก็คือจะต้องเอาไปทิ้งที่ลานทิ้งขยะหรือใส่ถังขยะอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูความเหมาะสมอีกว่าแต่ละเขตพื้นที่มันทำได้ไหมนะครับ แต่ก็รับงานรับงานนะครับ เราทำงานเต็มที่นะฮะทีมงานของเราจริงๆมีทีมงานซ่อมอีกนะฮะ ทำเป็นหมดนะครับ ทีมงานมีหมด แต่ว่าที่ที่หลักๆก็คือเราจะทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าจะมีอุปกรณ์ในการทำความสะอาดอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็มี เครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างพร้อม เพราะว่าผมเอามาเตรียมทำบ้านตัวเองนี่แหละนะครับ แล้วก็ถามว่ามีเพื่อนๆติดต่อมา อยากจะให้ไปทำงานเนี่ยก็ถามว่ารับไหมก็รับนะครับ แต่จะมีช่วงเวลาแล้วก็ต้องคุยกันก่อนว่าทำระดับไหนนะครับ ความยากง่ายนะครับ เรื่องเรื่องของราคาเนี่ยมันต้องไปดูหน้างานนะครับ ไม่สามารถที่จะบอกลอยๆได้นะครับ เพราะว่าการเดินทางก็จะมีระยะนะครับ กี่กิโลนะครับ ก็มีค่าน้ำมันมีอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าอยู่ไกลนะครับ แล้วเราจะรับงานเนี่ยรับแค่เป็นช่วงนะครับ มันจะมีช่วงวันหยุด เพราะว่าปกติแล้วทีมงานผมนี่เขาจะขายของเขาจะทำงานของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็จะว่างปกติว่างแค่วันเดียวเลยคือวันจันทร์ แต่ว่า ถ้างานไม่เสร็จก็จะสองวันสามวัน อย่างอันเนี้ยทำความสะอาดภายในบ้านเนี่ยนะฮะ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ รู้สึกว่าจะประมาณสองวันนะครับสองวันนะฮะ แต่ยาปลวกเนี่ยเราไม่ได้ฉีดนะครับ เพราะว่าเรายังต้องนอนพักอยู่ที่นี่อยู่นะครับ ถ้าฉีดยาปลวกเนี่ยฉีดเสร็จเราก็ต้องเดินทางกลับเลย พักไม่ได้นะครับ ก็ก็ต้องฉีดทีหลังนะฮะ เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่ารอบๆบ้านนี่ก็จะมาทำทีหลังนะครับ คนละส่วนกันนะครับ บริเวณรอบบ้านเนี่ยนะฮะ เนี่ยป่า ข้างๆเนี่ยนะฮะ คนละส่วนกันเลยนะครับ มีการตัดถางอะไรก็แล้วแต่รอบๆข้างก็จะเป็นทีมงานอีกชุดหนึ่งนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเนี่ย เราสามารถใช้รถไถมาปรับปรับพื้นที่ได้นะครับนะครับ บริเวณข้างรถไปฝั่งนู้นนะครับ มันก็จะมี พื้นที่เป็นลานแต่ว่ารกมากนะ ตอนแรกเป็นป่าไม้หมดเลย อันนี้คือเราเคลียร์หมดแล้วนะครับ ฟันถางก็ยังไม่ได้เก็บบางส่วนนะครับ เพราะว่ามีเวลาจำกัดนะครับ เราก็ต้องเดินทางกลับ เพราะว่าทีมงานมาทำวันจันทร์นะครับ แล้วก็ต้องกลับนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาทางผมเลยนะครับ จะมีทั้งเพจ Facebook แล้วก็มี TikTok YouTube มีสามารถติดต่อได้นะครับ ทีมงานเนี่ย คือเราก็ตั้งตลกตลกแหละ แก๊งไส้เลื่อนนะครับ อันนี้ทำงานเต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เราทำงานเหมานะ นะครับ ไม่ได้ทำเป็นวันนะครับ ถ้าเป็นวันนี่ก็คือเดี๋ยวมันจะลำบากเราเหมานะครับ ว่าแต่ว่าวัตถุดิบในการทำนะครับ ลูกค้าจะต้อง ซื้อให้ ซื้อให้อะไรน้ำยานะครับ น้ำยาถูพื้น น้ำยาทำความสะอาดต่างๆ น้ำยาล้างห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำต้องใช้ไหม ถ้าไม่มีน้ำก็ต้องลากน้ำมานะอาจต้องซื้อน้ำนะครับ ซื้ออุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็คือลูกค้าต้อง support นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะ แล้วก็มีค่าน้ำมันนะครับที่เพิ่มเติมมา ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับระยะทางที่เราจะเดินทางไปทำนะครับ การก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมสรุปจบให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศการทำงานนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นการทำความสะอาดแล้วก็เป็นเนื้องานที่เราก็เริ่มทำกันในทีมงานชุดนี้นะครับ
อาจารย์เนี่ยไปไว้บ้านแล้วเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวที่อาจารย์ไปไว้บ้านแล้ว
อะไรอะ
ตะเกียง
อ๋อ
เกียงโบราณนะ
แม่ แม่แม่ซื้อมาจากไหนวะเนี่ย
ผมไฟ ซ่อมแล้ว นี่ไงฝาลิ้นชักอะหากันอยู่นะ ไม้นี่ไม้นี่โอ้เป็นไม้ปิดฝ้าตรงนี้พอดีเนี่ย ไม้นั่นนะ นั่นอะไรโอ้ใบ
โอ้ยเห็นแต่ตา
ใบเลื่อยไม้
อันหมอนก็ขาดที่นู่นเลยเนาะ
ฮะ
หมอนก็ขาดเลย แล้วอันที่ไม่ขาดเอาไว้ป่ะ
ไอ้ที่ไม่ขาดเอาไว้ก่อนเอาไว้หนุนนอนเย็นเนี่ย กับผ้าห่มนะอันไหนขาดเอาทิ้งเลย อันไหนไม่ขาดเก็บไว้เอาไปซักได้อยู่ ไฟมีเปล่านะข้อไฟลองนิ้วแหย่ดูดิ
พี่หลงเอาคอมแบทไหม
เราจะให้ใหม่ด้วย
ลองลองใส่พี่ใส่เบอร์อะไร
สี่สิบสอง
ลองดูดิเบอร์อะไรข้างล่างมีเบอร์เปล่า
สามแปดสามเจ็ด
เบอร์อะไร เอาไป
แปดครึ่ง
เอาไปให้ลุงอ้วนได้อยู่ลุงอ้วนใส่ได้
แปดครึ่ง
อืมให้ทุกคนเถอะ
แต่โจ้มันเท้าเล็กกว่าผม
แปดครึ่ง
ถ้าสี่สองเบอร์เดียวผมเนี่ย แก๊งใจเรื่องกำลังทำความสะอาดห้องน้ำ อันนี้จะทำทำยังไงนะครับ อ๋อเราเก็บให้กรอบ
เก็บเก็บมูลมูลนกก่อนครับผม
เอาไป
เก็บมูลนกเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมาล้างมาขัดทีหลังครับอาจารย์
ใครที่จะซื้อสั่งจองได้นะ
อ่ะฮะปุ๋ยธรรมชาติ
นกพิราบสามารถสั่งจองเอาไปเลี้ยงได้
ใช่ เปิดประตูสู่ธรรมชาติ
อันนั้นดันขึ้นไปเลยนะ
เออ
โอ้หลายตัวนะ
แล้วอาจารย์ทีหลังเลย
พรุ่งนี้เจออยู่ตลาด โคกทนหรือร้านนกพิราบอ่ะ
ใจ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 มาละ
ตาทำซอยแข้งจัง
เฉพาะห้องน้ำนี่ก็หมดมือแล้วเนี่ย
อืมทำไปไวเอา ขนาดคลิปยังเร่งได้เลย เดี๋ยวปิดนี่ปิดปิดให้เข้าได้ถ้ามันไม่เข้าอีก
เดี๋ยวเรื่อง
อันนี้ต่อไฟนะครับ ช่างต้อมนะ ออกจากออกจากตลาดชั่วคราว เหยียบดีๆนะเหยียบตรงตรงไม้นะ อันนี้ท่ออะไรวะเนี่ย
น่าจะมาสุบอะไรสักอย่างนะ ก็เปล่าๆนั่น
เจอขนาดนี้ยังอยู่อีกไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ไม่มีตัวแล้วถ้ามีก็ต้องเห็นแล้ว มีแต่รอยเก่ามันไม่เห็น
ก็โดนฉีดหลายรอบแล้ว
อืม อาจจะหลบอยู่ก็ได้รอรอ บางคนออกไปปุ๊บเฮ้ยทำอยู่ที่แล้ว
โอ้แก๊งไส้เลื่อนมาแล้วสิ หนีก่อนหนีก่อน
เก็บเย็นเลยนะ เก็บกินฟ้าหนูก็นี่แล้ว ต้องเรื่องเรื่องประตูหน่อย
เลื่อนไปทางไหน เลื่อนได้ด้วย
ไปดูประตูเลย
ที่ลองได้เลยในคลิปก่อน
แน่นแล้วเลยนะมีน้ำแล้วเลย
เออเกีย เนี่ยต่อไปนะ
ยังไม่ได้กินน้ำเลย น้ำเลือดหรอก
เจอสไลด์เข้าไปไม่ลื่นไปไหน
เจอเกลือด้วยนี่
เกลือตัดสไลด์ทำให้ลื่น
ทำให้เค็ม เค็มหวานหอม
ส่วนป้ามันก็ยังไม่เข้านะ น่าจะเป็นไม้ก็แข็ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม้สะเดา แต่ป่ามันเป็นไม้มะค่าจริงๆ
เฮ้ย ยังไงบ้างเนี่ย
ต้อมต้อมเขียนหลังนกเนี่ย
โอ้ หมดขักบุญเนี่ยใช่ละ ฮะ หมดขักบุญเนี่ยแท้ค่าแรงห้าร้อยหนึ่งอะ
เปียกน้ำ
โอ้เกินค่าเงินแล้วนะ
เปียกน้ำน้ำชีพเข้ามา
จ้างมือละห้าร้อยเห็ดมือละพันแท้
เป็นไงสะอาดสะอ้านไหมน่าอยู่ไหมครับเนี่ย
การดูแลด้วยครับ
เออ
เรียบร้อยนี่มือออกให้ผมเป๊ะ
เอาเข้าไปดูดิ
เออรวมผมเลยครับ
เดินเข้าไปไหม
หนูบริการครับ
เห็น
นี่นะครับ
กลิ่นตัวแรงๆนี้ก็ทำความสะอาดเป็นนะ
เรียบร้อยครับผมเพื่อนๆหายหมดเลยครับ เพื่อนก่อนครับ ไก่เนี่ยเนี่ยไก่
เอาพี่เอาพี่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ มายังนั่น
เอา
หนึ่งสองสามเลย
แข่งกันแข่งกัน
สามสี่ วนไป เอาวนกลับไป
ก็สรุปจบนะครับ ทีมงานแก๊งไส้เลื่อนนะครับทำความสะอาดบ้านก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาเก็บงานล่าสุดนะครับครั้งล่าสุดก็มาฉีดปลวกซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็สรุปจบแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าเป็นพวกอุปกรณ์ที่เราซื้อมานะครับเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดอะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะอยู่ที่หลักพันนะครับสองสามพันนะครับเพราะเราไม่ได้คิดพวก อุปกรณ์อ่า เขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์ที่ช่วยในการฉีดนะครับ เป็นถังน้ำปั๊มน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ที่เราเราใช้ใช้แล้วเราก็ใช้ใหม่ได้อีกเราอันนั้นเราไม่ได้คิดนะครับ แต่ถ้าคิดจริงๆก็หมื่นสองหมื่นก็ไม่อยู่นะครับแต่ว่าเราจะไปหมดกับค่าพวกน้ำยาพวกอะไรเนี่ยประมาณหลักพันนะครับสองสามพันนี่แหละนะครับนะฮะก็จะเป็น แนวทางถ้าใครที่จะทำความสะอาดบ้านนะครับ รับ ทีมงานเราก็รับนะครับ รับทำความสะอาดบ้านนะครับ ใครที่อยากจะจ้างก็จ้างได้นะครับสำหรับแกงไส้เลื่อนนะครับ รับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ